วันนี้ BBC Clinic ของเรานะคะ มีหนุ่มๆจาก Mister Buriram มาเยี่ยมที่คลินิกค่ะ เราก็เลยจะมาถามหนุ่มๆกันว่า ถ้าได้เลือกร้อยไหมกับคุณหมอโต้งครั้งแรกเนี่ย จะร้อยจุดไหนกัน เดี๋ยวเราไปถามหนุ่มๆกันทีละคนเลยค่ะ คนแรกครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อคิงครับ
น้องคิง ถ้าเลือกร้อยไหมกับหมอโต้งครั้งแรกจะร้อยจุดไหนครับ
คิดว่าอยากร้อยที่หน้าครับ
ร้อยหน้า ถ้างั้นเดี๋ยวดูกันใกล้ๆนะคะ ไหมหน้าจะร้อยพวงนี้ค่ะทุกคน พอหลังจากทำเสร็จหน้าก็จะยกขึ้นไปแบบนี้ค่ะ พวงนี้ก็จะยกขึ้นไปเลย ตึงขึ้นไปแบบนี้ อันนี้เป็นการร้อยไหมหน้าจ้า ต่อไปครับชื่ออะไรครับ
ชื่อวินครับ
น้องวิน ถ้าร้อยไหมครั้งแรกจะร้อยตรงไหนครับ
อยากร้อยเป็นแก้มครับ
แก้ม ไหมหน้าแก้มก็คือจะร้อยพวงนี้ค่ะ จะเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาแก้มหน้าแก้มหย่อนเนาะ เวลาดึงก็จะดึงจากตรงนี้ หน้าก็จะยกขึ้นไปแบบนี้ค่ะร่องแก้มก็จะหายไปด้วยอันนี้เราเรียกว่าไหมหน้าแก้มค่ะ มา ต่อไปชื่ออะไรครับ
ชื่อต้นกล้าครับ
ต้นกล้าถ้าร้อยไหมครั้งแรกกับหมอต้นจะร้อยจุดไหนครับ
ตรงตาครับผมตา
ตานี่คือเด่นมากนี่ ตาก็คือจะเป็นไหมตาค่ะ มองกล้องให้พี่หน่อยนะคะ ปึ๊บตรงนี้จากที่มีความตาเศร้าหรือตาไม่ยิ้ม พอร้อยไหมตาปุ๊บก็จะนี่ค่ะ หน้าก็จะ fierce ตาก็จะยิ้มแบบนี้เลย ถ้าสองข้างก็จะประมาณนี้ ก็จะกลายเป็นหนุ่มหล่อแบบ fierce ๆค่ะ มาคนสุดท้ายชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับบอลครับ
น้องบอลถ้าร้อยไหมครั้งแรกจะร้อยจุดไหนครับ
อยากจะลอยที่เหนียงครับ
เหนียงมาเหนียงนี่เป็น signature ของ BBC เลยเพราะว่าต้องเป็นหมอที่เก่งแล้วก็เชี่ยวชาญ ถ้าเหนียงจะเป็นตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับ เวลาเก็บนะครับคุณหมอจะเก็บตรงนี้ดึงไปปุ๊บปึ๊บนี่ ทีนี้เวลาเราถ่ายรูปเนี่ย เราจะหันซ้ายหรือว่าหันขวาเราก็จะมีจอลายที่คมชัดแล้วก็กรอบหน้าเราจะชัด แล้วก็ตรงเหนียงเราก็จะหายไปเลยหลังทำเสร็จทันที อันนี้คือเด่นมากค่ะ
Mister Buriram 2024 ร่วมโหวตและเป็นกำลังใจไปพร้อมๆกันกับบ้านบางนาคลินิกกันนะคะ
BBC บ้านบางนาคลินิกยืนหนึ่งเรื่องร้อยไหม